โอเคนะครับ ต่อไปอีกช่องหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างบนช่องของ Channel เนี่ยครับก็เป็นช่อง Customer Relationship นะครับก็ช่องนี้ก็มีความสำคัญนะครับ มีความสำคัญในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะในระดับของนักเรียนของพวกเราเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็น แต่ถ้าเขารู้นะครับเขาเข้าใจนะครับความสำคัญของมันเนี่ยนะมันก็จะเป็นประโยชน์กับเขาในอนาคตต่อไปนะครับ ในช่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการพูดถึงว่าเราจะทำยังไงนะครับที่จะดูแลลูกค้าของเรา ดูแลผู้รับบริการของเราให้เขารู้สึกประทับใจนะครับ เวลาที่เขามาใช้บริการกับเราเนี่ยทำยังไงเขาถึงจะประทับใจ อย่างเช่นเราเป็นมัคคุเทศก์น้อย เราแนะนำแหล่งท่องเที่ยว เราพาเขาไปเที่ยวเนี่ยเราจะทำยังไงให้เขาประทับใจเรานะครับก็เป็นมันก็จะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ท้าทายนักเรียนของเราเองนะครับ เป็นการดูแลลูกค้านะครับให้เขารู้สึกประทับใจเวลาที่เขามาใช้บริการของเรา หรือแม้กระทั่งถ้าหากว่าเขาซื้อสินค้าเราสมมติบางโรงเรียนที่สามารถที่จะขายสินค้าได้ขาย product ได้เนี่ยทำยังไงจึงจะทำให้เขากลับมาซื้อซ้ำนะครับ นะครับมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะในเรื่องของในระดับของสินค้าที่นักเรียนทำขึ้นมาเนี่ยนะครับที่หลายผู้ใหญ่หลายคนจะกลับไปซื้อซ้ำอีก เพราะว่าแน่นอนแหละคุณภาพอาจจะไม่ได้ความอร่อยอาจจะไม่ถึงอย่างเงี้ยหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นที่จะมีการซื้อซ้ำนะครับ แต่ถ้าว่าเราบริการเขาดี เราดูแลดีนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นมีแรงจูงใจที่ดีนะครับ ก็เป็นไปได้ว่านะครับลูกค้านะครับหรือผู้บริโภค หรือผู้รับบริการก็อาจจะมาซื้อเราอีกครั้งหนึ่งหรือหลาย ๆ ครั้ง หรือว่ามารับบริการจากเราอีกครับอยู่ที่การดูแลนะครับการให้ความสำคัญกับลูกค้าที่เขาเข้ามาซื้อเรามารับบริการจากเรานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้หลาย ๆ วิธีนะครับ ก็คุยกันครับ หน้าที่ของคุณครูก็คือว่าเราก็ชวนนักเรียนพูดคุยกันเหมือนเดิมว่า เราจะมีวิธีการแบบไหนนะครับที่จะทำให้เขา มาหาเรานะครับเดินมาหาเราแล้วเขาประทับใจ นะครับหรือทำยังไงจึงจะทำให้เขา ตอนซื้อสินค้าเขาไปซื้อสินค้าเราไปแล้วนี่เขาเปิดกล่องออกแล้วเขาประทับใจ แล้วก็อยากจะกลับมาซื้อกับเราอีกหลายๆครั้งอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยทำยังไงนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่โยนเข้าไปเลยครับโยนเข้าไปให้กับกลุ่มของนักเรียนผู้ประกอบการ รุ่นเยาว์ของพวกเราเนี่ยให้เขาได้ลองคิดดูให้เขาได้มีการช่วยกันระดมสมองนะครับหาวิธีการต่างๆมันอาจจะไม่ success นะครับสุดท้ายอาจจะไม่ success หรอกครับแต่ว่า เราได้กระบวนการเราได้การเรียนรู้นะครับเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนักเรียนของเราจะได้แสดงวุฒิภาวะอะไรบางอย่างออกมาแสดงความคิดออกมาความรอบรู้ความรู้เดิมของเขาออกมา ทำให้เกิดกิจกรรมหลายๆอย่างเกิดขึ้นเรื่องของภาวะผู้นำเรื่องของการแก้ปัญหานะครับเราก็จะได้มองเห็นว่าเขามีวิธีการแก้ปัญหายังไงเขามีภาวะผู้นำยังไงสื่อสารยังไงโน้มน้าวคนอื่นยังไงนะครับหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นนะครับในกิจกรรม ในช่องนี้ได้นะครับซึ่งมันก็เป็นโอกาสนะครับที่จะทำให้ครูได้สนับสนุนได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมานะครับก็ลองดูครับผมเชื่อว่ามันก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เปิดโอกาสให้ นักเรียนได้แสดงคุณลักษณะได้แสดง ความสามารถนะครับ1ใน7นะครับ คุณลักษณะที่เราต้องการจะให้เกิดขึ้นกับนักเรียนอย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นภาวะผู้นำหรือการแก้ปัญหาการปรับตัวพวกนี้สามารถที่จะ นำมาใช้ได้เลยแล้วก็หรือว่าเกิดขึ้นได้เลยอย่างแน่นอนนะครับ